ด่วน ภาพจริงนาที F-16 ไทยถล่มฐานทัพกัมพูชาพังราบเสียงคำรามของเครื่องบินรบ F-16 ของไทยได้สั่นสะเทือนทั่วท้องฟ้า การปฏิบัติการครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การฝึกซ้อม แต่มันคือการโจมตีที่แท้จริง และนี่คือภาพวินาทีต่อวินาทีที่ทั่วโลกต้องตะลึง แสงไฟจากจรวดนำวิถีส่องสว่างกลางคืนราวกับสายฟ้าฟาดลงบนเป้าหมาย กองกำลังภาคพื้นดินกัมพูชาไม่ทันได้ตั้งตัวก็ถูกคลื่นการโจมตีจากอากาศถล่มลงมาอย่างหนักหน่วง เสียงระเบิดดังสนั่นสะเทือนป่าชายแดน ความร้อนจากไฟที่โหมกระหน่ำลามไปทั่วบริเวณ สิ่งก่อสร้างและยุทโธปกรณ์ต่างๆถูกทำลายสิ้นในพริบตากล้องบันทึกภาพจากสายตาชาวบ้านที่อยู่ไม่ไกลนักสะท้อนให้เห็นแรงสั่นสะเทือนที่ทำเอาทุกคนต้องรีบหาที่หลบภัย ควันสีดำพวยพุ่งขึ้นฟ้าเหมือนภูเขาไฟระเบิด ความจริงครั้งนี้ไม่อาจปิดบังได้ ภาพหลักฐานจริงที่ถูกเผยแพร่กลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนภูมิภาค F-16 ของไทยที่มีความเร็วสูงเหนือเสียง กำลังโชว์สมรรถนะการโจมตีด้วยความแม่นยำ การใช้ระเบิดนำวิถีแบบอัจฉริยะช่วยให้การโจมตีถูกเป้าหมายทุกจุด เสียงประกาศจากวิทยุสื่อสารของนักบินชัดเจน เป้าหมายถูกทำลาย ขณะที่กล้องอินฟราเรดบนเครื่องบินแสดงภาพความร้อนจากเป้าหมายที่ลุกไหม้ต่อเนื่องไม่หยุด การโจมตีในครั้งนี้เหมือนเป็นการประกาศศักดาของกองทัพไทยต่อสายตาประชาคมโลก ทั่วทั้งโซเชียลต่างตกตะลึงกับภาพจริงที่หลุดออกมา หลายคนไม่คิดว่าจะได้เห็นปฏิบัติการทางอากาศที่รุนแรงเช่นนี้ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คำถามที่เกิดขึ้นคือทำไมไทยจึงเลือกใช้ F-16 และเพราะเหตุใดถึงต้องโจมตีอย่างรุนแรงเช่นนี้ แหล่งข่าววงในบางรายชี้ว่านี่คือการตอบโต้ที่ถูกวางแผนอย่างรอบคอบ หลังจากกัมพูชามีการเคลื่อนไหวทางทหารใกล้ชายแดนที่สร้างแรงกดดัน กองทัพอากาศไทยถือว่า F-16 คือกำลังหลักที่ไว้ใจได้เครื่องบินรุ่นนี้สามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายและมีระบบนำวิถีที่ล้ำสมัย ทำให้การโจมตีในครั้งนี้มีประสิทธิภาพสูงสุด เสียงเครื่องยนต์ดังสนั่นเมื่อบินเข้าสู่พื้นที่เป้าหมายคือสัญญาณแห่งหายนะสำหรับฝ่ายตรงข้าม นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงเผยว่า การโจมตีครั้งนี้มีเป้าหมายชัดเจนในการทำลายฐานบัญชาการและคลังอาวุธ ซึ่งเมื่อถูกโจมตีจนราบแล้วกำลังรบของกัมพูชาก็แทบจะไร้ความสามารถในการโต้ตอบ ในขณะเดียวกันสื่อกัมพูชารายงานด้วยความตื่นตระหนกว่า การโจมตีครั้งนี้รุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปี ภาพทหารกัมพูชาที่พยายามกู้ภัยท่ามกลางซากปรักหักพังถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก ความโกรธแค้นปะทุขึ้นในสังคมแต่หลายฝ่ายก็ยอมรับว่าไม่อาจปฏิเสธพลังทางอากาศของไทยได้เลย ความเหนือชั้นของเทคโนโลยีและการฝึกฝนนักบินทำให้ภารกิจครั้งนี้เสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์ คลิปที่แพร่ในโลกออนไลน์ถูกแชร์เป็นล้านครั้งในเวลาอันสั้น แฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไทย F-16 และเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Cambodia Strike กลายเป็นกระแสร้อนแรงในทวิตเตอร์และ เฟซบุ๊ก ผู้ชมทั่วโลกต่างแสดงความคิดเห็นอย่างดุเดือด บ้างก็สนับสนุนบ้างก็วิพากษ์วิจารณ์แต่ทุกเสียงยอมรับตรงกันว่านี่คือเหตุการณ์จริงที่ไม่อาจมองข้าม บรรยากาศในชายแดนเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เสียงไซเรนและการเคลื่อนย้ายกำลังพลเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทหารไทยตรึงกำลังเข้มงวดเพื่อป้องกันการโต้กลับจากฝ่ายตรงข้าม ในขณะที่นักข่าวจากหลายสำนักพยายามเข้ามาทำข่าว แต่พื้นที่ถูกควบคุมอย่างเข้มงวด สิ่งที่พวกเขาทำได้เพียงรายงานจากระยะไกลและอาศัยคลิปที่ชาวบ้านบันทึกไว้เป็นหลักฐาน ผู้เชี่ยวชาญทางทหารให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศด้วย F-16 ครั้งนี้มีความซับซ้อนสูงต้องใช้การประสานงานระหว่างนักบิน ฝ่ายข่าวกรองและหน่วยควบคุมภาคพื้นดินอย่างใกล้ชิด ทุกวินาทีมีความหมายผิดพลาดเพียงเล็กน้อยก็อาจทำให้เครื่องบินตกเป็นเป้าขององค์การโจมตีตอบโต้ แต่ความสำเร็จในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงมาตรฐานการฝึกและความชำนาญของกองทัพไทย เสียงสะท้อนจากประชาชนไทยเองก็แอตกออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งภาคภูมิใจกับพลังทางอากาศของประเทศ แต่อีกฝั่งกังวลว่าสถานการณ์จะบานปลายกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบ นักวิเคราะห์บางคนเตือนว่าหากไม่มีการเจรจาทางการทูตที่เหมาะสม การตอบโต้จากกัมพูชาอาจทำให้ภูมิภาคเข้าสู่ความไม่มั่นคง ภาพความเสียหายจากโดรนสำรวจเผยให้เห็นฐานทัพที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยรถถังและอาวุธยุทโธปกรณ์ บัดนี้กลายเป็นซากที่ถูกไฟไหม้เกรียม การสูญเสียครั้งนี้ไม่ใช่แค่ด้านวัตถุ แต่ยังเป็นด้านจิตวิทยาที่ทำให้ขวัญกำลังใจของทหารกัมพูชาลดลงอย่างหนัก หลายคนตั้งคำถามว่ากัมพูชาจะสามารถฟื้นตัวได้อย่างไรหลังจากถูกโจมตีอย่างรุนแรงเช่นนี้ ในอีกด้านหนึ่ง รัฐบาลไทยยังคงปิดปากเงียบไม่มีแถลงการณ์ชัดเจนต่อสาธารณะ แต่สัญญาณจากการเคลื่อนไหวทางทหารแสดงให้เห็นว่าพร้อมรับทุกสถานการณ์ หลายประเทศในอาเซียนเริ่มจับตาอย่างใกล้ชิดและเรียกร้องให้มีการเจรจาเพื่อยุติความตึงเครียด ผู้สื่อข่าวสายทหารจากต่างประเทศรายงานว่า นี่อาจไม่ใช่เพียงการโจมตีครั้งเดียว แต่เป็นการเปิดฉากของยุทธการขนาดใหญ่ที่มีการวางแผนไว้แล้ว ภาพดาวเทียมล่าสุดยังแสดงให้เห็นการเคลื่อนกำลังทหารของไทยในหอลายจุดตามแนวชายแดน การขนส่งอาวุธและเสบียงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่สายตาทั่วโลกจับจ้องอยู่ที่การปะทะครั้งนี้ หลายคนไม่อาจปฏิเสธได้ว่า F-16 ไทยได้แสดงศักยภาพสูงสุดทั้งในด้านความแม่นยำและพลังทำลาย นี่คือการแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยไม่ใช่เพียงผู้เล่นเล็กๆในภูมิภาคแต่มีศักยภาพทางทหารที่สามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อเพื่อนบ้านและนานาชาติ ท้ายที่สุดภาพจริงขององค์การโจมตีครั้งนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการเตือนว่า ความขัดแย้งเพียงเล็กน้อยสามารถปะทุจนกลายเป็นไฟสงครามใหญ่ได้เพียงชั่วข้ามคืน เสียงระเบิดที่ดังก้องในคืนนั้นยังคงสะท้อนอยู่ในความทรงจำของผู้คน และไม่ว่าใครจะเห็นด้วยหรือคัดค้าน สิ่งที่เกิดขึ้นได้ถูกบันทึกลงในประวัติศาสตร์แล้ว นี่คือเรื่องราวของ นาทีจริง F-16 ไทยถล่มฐานทัพกัมพูชาพังราบ เหตุการณ์ที่โลกต้องจารึกและจับตาด้วยความระทึก เพราะมันไม่ใช่เพียงข่าวแต่คือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของภูมิภาคที่อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีใครคาดคิดได้